สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องดราม่าระหว่างคิมยองแดกับบริษัทโปรดักชั่นที่ทำซีรีส์เรื่อง School 2021 เมื่อพูดถึงคิมยองแดหลายๆ คนอาจจะเอ๊ะ คิมยองแดคือใคร แต่ถ้าบอกว่าเขาคือผู้มารับบทจูซอกฮุนณเฮล่าพาเลสในซีรีส์เรื่อง The Penthouse เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะร้องอ๋อออกมาเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของดราม่าในครั้งนี้มันเริ่มจากวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางต้นสังกัดของคิมยองแดได้แจ้งว่าทางคิมยองแดจะถอนตัวจากซีรีส์ School 2021 ต่อจากนั้นไม่นานก็มีข่าวมาว่าคิมยองแดกำลังพิจารณาบทในซีรีส์เรื่องใหม่ของทาง TVN เรื่อง Shooting Star เมื่อข่าวนี้ถูกปล่อยออกไปได้ไม่นาน ทางทีมโปรดักชั่นผู้ผลิตซีรีส์ School 2021 ก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า นักแสดงคิมยองแดได้มีการเซ็นสัญญารับเล่นซีรีส์และได้มีการเข้าร่วมประชุมอ่านบทกับนักแสดงท่านอื่นเรียบร้อยไปแล้ว ขณะที่เรากำลังเตรียมตัวเพื่อเริ่มถ่ายทำคิวแรกในเดือนกรกฎาคมนี้ ทางต้นสังกัดคิมยองแดจู่ๆก็มาบอกว่าจะถอนตัวออกจากซีรีส์เรื่องนี้ โดยไม่ได้เจรจาตกลงหรือแจ้งทีมงานมาก่อนหน้านี้ ทางทีมโปรดักชั่นผู้ผลิตซีรีส์และ KBS ไม่ยอมรับการถอนตัวของคิมยองแดในครั้งนี้ และเราจะหาข้อตกลงที่เป็นผลดีกับทุกฝ่าย แต่น่าเสียดายที่เราได้ข่าวเรื่องการพิจารณารับบทเรื่องใหม่ของเขาในวันเดียวกับข่าวที่เขาถอนตัวโดยยังไม่มีการหารือกับทีมผู้ผลิตซีรีส์ School 2021 มาก่อนหน้านี้ และเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางทีมโปรดักชั่นผู้ผลิตได้แถลงการอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ใจความสรุปได้ว่าทางต้นสังกัดของคิมยองแดเป็นผู้บอกเลิกสัญญาเพียงฝ่ายเดียว ทางผู้ผลิตไม่รับรู้มาก่อน ทำให้กระทบแผนการถ่ายทำซีรีส์ และจะหานักแสดงมารับบทแทน ทางต้นสังกัดของคิมยองแดเลยต้องออกมาตอบโต้ถึงแถลงการดังกล่าว พร้อมเล่าถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างถี่ยิบ เริ่มต้น ยองแดได้เซ็นสัญญารับเล่น School 2020 ในเดือนมีนาคม 2020 กับบริษัท King Media และบริษัทร่วมทุนอีกบริษัทหนึ่ง และจะต้องเริ่มถ่ายทำในเดือนพฤษภาคม 2020 พร้อมฉายในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน แต่ด้วยปัญหาหลาย ๆ อย่างภายในของทาง King Media ทำให้ไม่ได้ถ่ายทำตามกำหนดเดิม ยิ่งไปกว่านั้น บริษัททำโปรดักชั่นร่วมก็ได้ถอนตัวออกไป หลังจากนั้น King Media ก็เงียบหายไป จนกระทั่ง KBS ออกแถลงการว่าจะไม่ออกอากาศ School 2020 แล้ว ถึงอย่างนั้น King Media บอกผ่านสื่อว่าจะออกอากาศในเดือนสิงหาคมปี 2021 แต่ทางต้นสังกัดไม่เชื่อคำพูดของทาง King Media อีกต่อไป โดยตั้งใจจะยกเลิกสัญญาหลายครั้งระหว่างสิ้นปี 2020 ถึงต้นปี 2021 โดยทางต้นสังกัดยังเล่าต่อว่า King Media บอกกับเราว่าจะจัดตั้งบริษัทใหม่ และจะเริ่มถ่ายทำให้เสร็จภายในเดือนกันยายนปี 2021 โดยจะจัดตารางงานการถ่ายทำให้ไม่กระทบงานอื่นของยองแดเลย แต่ถึงอย่างนั้นอยู่ๆบริษัท King Media ก็หายไป นักแสดงหลายๆคนถอนตัว และมีการเปลี่ยนตัวผู้กำกับคนเขียนบท แล้วมีบริษัทใหม่เข้ามาแทน ชื่อบริษัท Kingsland โดยมีชื่อประธานคนเดียวกันกับ Kings Media ในตอนนั้นเองเราไม่ต้องการต่อสัญญากับบริษัทผู้ผลิตที่จะตั้งขึ้นมาใหม่ เราเคยประสบเหตุการณ์หลายครั้งที่พวกเขาทำผิดสัญญาเกี่ยวกับการประชุมและการส่งสคริปต์ เราบอกพวกเขาหลายครั้งว่าสัญญาของเราเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป แต่ Kingsland ยังคงขอต่อสัญญาด้วยวิธีการต่างๆ ถึงกับออกข่าวว่าคิมยองแดรับเล่น และนำไปทำการตลาดก่อนการตัดสินใจต่อสัญญา ถึงอย่างนั้นทาง Kingsland พยายามจะต่อสัญญากับเราให้ได้ จนทางเราตัดสินใจเซ็นสัญญาในวันที่ 1 มิถุนายน และเมื่อซีรีส์ไม่มีกำหนดการถ่ายทำที่แน่ชัด ทำให้เราเหมือนถูกบังคับให้ปฏิเสธงานอื่นที่เสนอมาสำหรับออนแอร์ในต้นปีหน้า อย่างไรก็ตามเมื่อเรารับงานมาแล้ว เราจะพยายามทำมันให้ดีที่สุด โดยจะไม่เสียใจภายหลัง แต่ในทางตรงกันข้ามเราได้ยินข่าวลือว่าทางบริษัทมีการจ่ายเงินทีมงานและพนักงานล่าช้า ถึงอย่างนั้นยองแดก็ยังเข้าร่วมประชุมอ่านบท และพยายามทำงานนี้ให้ดีที่สุด จนกระทั่งมีการเปิดเผยว่า Kingsland จะเป็นคนจ่ายเงินมัดจำค่าตัวนักแสดง ด้วยความกังวลใจเราได้ติดต่อสอบถามไปยังบริษัท Kingsland เกี่ยวกับการจ่ายเงินมัดจำค่าตัวนักแสดงหลายครั้ง จนกระทั่งถึงกำหนดจ่ายเงินตามสัญญาในวันที่ 18 มิถุนายน แล้วเมื่อถึงวันนั้น ทางบริษัทไม่ได้ชำระเงินตามสัญญา ทางเราจึงทักท้วงไปยังบริษัทอีกครั้ง ซึ่งทางนั้นยอมรับว่าประสบปัญหาเนื่องจากยังค้างค่าจ้างพนักงาน และค่าเช่าสำนักงาน ทาง Kingsland ยังบอกอีกว่ามันยากที่จะหาเงินทุนจากภายนอก นอกจากนี้ทาง Kingsland จะหาบริษัทโปรดักชั่นอื่น แล้วให้เราเซ็นสัญญาใหม่กับบริษัทนั้นแทน ณ ตอนนั้น เราตัดสินใจจะไม่เซ็นสัญญาโดยแจ้งชัดเจนว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องเซ็นสัญญาใหม่กับบริษัทใหม่ ตามคำแนะนำของทาง Kingsland เราไม่สามารถแบกรับความเสียหายได้อีกต่อไป เรารอมามากกว่าปีแล้ว มันมากเกินพอแล้ว จึงขอเรียนตามตรงว่า เราคงไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อีกต่อไป และตามที่ระบุในสัญญา ทางเราจึงได้ไปแจ้งกับประธานบริษัท Kingsland โดยตรง ในวันที่ 21 มิถุนายน เรื่องที่เราจะไม่ต่อสัญญาอีกแล้ว ในวันเดียวกันนั้น เราได้ติดต่อผู้เกี่ยวข้องกับการผลิตซีรีส์ School 2021 แล้วได้แจ้งว่า เราไม่ได้ค่าตัวตามสัญญา และขอยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้ว แต่ในวันที่ 1 กรกฎาคม หลังจากเรายกเลิกสัญญาไปแค่ 10 วัน ทางบริษัท Kingsland ได้ติดต่อทางยองแดโดยตรง ให้เข้าไปอ่านบทในวันที่ 15 กรกฎาคม ไม่ติดต่อผ่านเราซึ่งเป็นต้นสังกัด นอกจากนั้นยังตามเช็คตารางงานของเขาอีกด้วย โดยทางเรามีเอกสารยืนยันทุกอย่างกับสิ่งที่เราเจอตั้งแต่ปีที่แล้วมีนาคม 2021 จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้เราพบว่าบทความบางบทความพูดเหมือนว่านักแสดงของเรายกเลิกสัญญาเพียงฝ่ายเดียว โดยไม่แจ้งบริษัทผู้ผลิต แต่เราได้แจ้งแล้วอย่างชัดเจนถึงเหตุผลที่เราถอนตัว พร้อมทั้งทางทีมผู้ผลิตได้มีการพูดคุยกับนักแสดงที่จะมารับบทแทน แต่ทำเหมือนเราเป็นคนผิด และไม่ยุติธรรมที่เราไปรับงานอื่น นอกจากนี้ยังมีข้อความหลาย ๆ ข้อความบอกว่ายองแดต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ เมื่อข้อมูลผิด ๆ เหล่านี้เผยแพร่ออกไปทำให้ยองแดและทีมงานของเราพบกับเวลาอันยากลำบาก แต่เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และเรารู้สึกขอบคุณที่ยองแดเริ่มได้รับความรักมากมายจากสาธารณชน ในฐานะต้นสังกัดของคิมยองแด เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องศิลปินของเรา สุดท้ายนี้เราอยากให้ทาง KBS เข้าใจถึงปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น และจัดการปัญหาอย่างเป็นธรรม เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าซีรีส์ School ที่มีมาอย่างยาวนาน จะถูกสร้างใหม่โดยบริษัทผู้ผลิตใหม่ และทีมนักแสดงจะเป็นที่จดจำและได้รับความรักจากแฟนทั่วโลก Outer Korea ต้นสังกัดของคิมยองแดกล่าวในแถลงการณ์ โดยในวันที่ 28 กรกฎาคม ทางทีมผู้ผลิตซีรีส์ก็ได้ประกาศออกมาแล้วว่า ผู้ที่จะมารับบทแทนคิมยองแดก็คือ นักแสดงหน้าใหม่ชูยองอู โดยผลงานก่อนหน้านี้ของเขาคือ ซีรีส์เรื่อง You Make Me Dance และซีรีส์กำลังจะออนแอร์อย่าง Police University และนี่คือเรื่องราวดราม่าทั้งหมดระหว่างต้นสังกัดของคิมยองแดกับทีมงานผู้ผลิตซีรีส์ School 2021 สวัสดีครับ